สวัสดีครับ วันนี้เรามีนางแบบโวยวายอยู่หน้ากล้อง วันนี้ได้ของใหม่มาจาก Power Buy นะครับ จริงๆ มองหาว่าจะต้องซื้อใหม่อยู่สักพักแล้วแหละ แล้วก็คิดนู่นคิดนี่อยู่สักพักหนึ่งจนสุดท้ายเมื่อวันซืนก็เปิดตัวรุ่นใหม่สักทีหนึ่งสั่งซื้อวันคืนวันอังคารวันนี้เช้าวันพฤหัสก็ของมาส่งแล้วอันนี้ขอบคุณ Power Buy สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ ช่วยประสานงานอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย ก็วันนี้จะมา unboxing มันคือชิง Dyson V12 Detected Slim Total Clean นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Dyson เลย เพิ่งเปิดตัวในไทยไปเมื่อวันอังคารนั่นแหละ เป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวเรามา unbox กัน ก็ทั้งหมดในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ Main Unit สีสวยเชียวรอบนี้ ดูซิว่าเขาให้อะไรมา อันนี้เป็น unit wall mount เนาะ เผื่อใครอยากแขวนไว้ตรงผนัง หัว นี่ก็จะเป็นหัวรุ่นใหม่นะครับ หัวเลเซอร์ อันเล็ก ตรงนี้เขียนว่า anti tangle screw นะฮะ น่าจะเอาไว้แบบดูดพวกขนแล้วก็เส้นผม โอ้ให้อุปกรณ์มาเยอะมาก พวกปลั๊กนะครับ แล้วก็ที่เก็บ เหมือนเดิม ปิ้ง ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Dyson V12 ก็มาดูคู่มือกัน เขียนว่า our mission is simple solve the problem others ignore นะก็เป็นคอนเซปต์ของ Dyson ก็คือใช้ mission ของเขาก็คือ solve ปัญหาที่คนอื่นไม่แก้หรือว่าทิ้งขว้างนะครับ ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็สรุปในเซตจะให้ อย่างแรก main unit ซึ่งแบตเตอรี่ถอดได้ ประมาณนี้เวลาเปลี่ยนก็ใส่เข้าไป แล้วก็ประกบเข้าไป แล้วก็หัวที่เป็นรุ่นใหม่ของ V12 ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหัวที่สามารถใช้เลเซอร์เป็นตัว detect ได้นะครับ ว่ามีฝุ่นเล็กๆ ฝุ่นอะไรหลงเหลืออยู่ในบ้านหรือในพื้นผิวที่เราจะดูดขนาดไหน แล้วก็ที่เหลือหัวที่ให้มาก็ตามมาตรฐานเนาะอันนี้หัวดูดซอกของ Dyson อันนี้ก็หัวแปรงอันนี้เป็นข้อต่อเอาไว้เอื้อมพวกชั้นหรือว่าเหนือตู้เย็นแบบนี้มันก็จะเอื้อมขึ้นไปดูดได้ อันนี้หัวใหญ่ก็น่าจะใช้กับพื้นผิวใหญ่ๆ ชอบอันนี้เดี๋ยวแม่บ้านน่าจะถูกใจ <laughs> เอาไว้ดูดเส้นผมนะฮะ แล้วก็หัวแปรงเล็ก แล้วก็ที่ชาร์จ แล้วก็ wall mount รุ่นนี้จะมีด้านท้ายเป็นตัวบอกสถานะเนาะถ้ากดข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น power ก็จะ power on ก็จะมีไฟสถานะขึ้นมา เราก็สามารถปรับได้นะครับ ระหว่างที่ประกอบเนาะเราก็เห็นข้อดีอีกอย่างของการซื้อ Dyson รุ่นใหม่ โดยใช้ยี่ห้อเดิม เปลี่ยนรุ่นเนาะของเดิมเราเป็น V10 แล้วก็เปลี่ยนเป็น V12 ก็สามารถใช้ dock ตัวเดิมได้ ซึ่งอันนี้แบบเฮ้ยดีมากเลย อันนี้คือ dock V10 ที่เก่ามากแล้ว สามารถใส่สายเข้าไปด้วย dock เดิมแล้วก็สามารถวางได้ unbox กันเสร็จแล้วนะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าเราจะรีวิวจริงๆจังๆอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าความรู้สึกแรกคือ Dyson ก็ยังคงเป็น Dyson build quality ดูแบบคุณภาพเนี่ยดูใช้วัสดุคุณภาพดีเนาะตรงนี้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็สีสันไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นอกจากจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ดีแล้วยังเป็นเครื่องประดับบ้านได้ด้วยน้ำหนักเบาลงเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับ V10 ของเดิมนะครับของเดิมเนี่ย V10 ถ้าจะซื้อพวกหัวที่เราเปิดไปเมื่อตะกี้ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเนาะอันนี้ก็คือมาให้ทั้งหมดในกล่องเลย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ